สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยละกันนะผมวันนี้ผมเอมครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบช่วงเมโล EP ที่ 8 ซึ่งวันนี้เราก็จะเป็นการขุดเหมือง ซึ่งเดี๋ยวเราเตรียมของก่อน เราจะ craft อีเตอร์นะครับ ไม่รู้ว่าคลิปจะสั้นหรือยาวขนาดไหน เดี๋ยวเราลงไปขุดเหมืองกัน
2,000 years later.
โอเค เจอมอนด้วยทุกคน อ้าว ตาย โอ้ย โอเค เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปดีกว่า ไปหาถ้ำเหมืองใหม่ เดี๋ยวเราขุดต่อเนี่ยแหละทุกคน เฮ้ย เหมืองใหม่ น้องทุกคน ขึ้นดีกว่าทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อน ซึ่งก็สั้นมากแค่1 นาทีเนาะ บ๊ายบาย